久井がそれをさせない。うわー、久井がそれをさせない。うわー、ピッチからダウンを奪った。ピッチ、
効いてますね。効いてますよ。効いてますよ。
どうだ。ファイティング
効いてますよ。効いてますよ。
さあ、あと一度のダウンで
そうそうそう。
久井のケーオー勝利。パンチをまとめる。ここでどうだ。止めた。
โอ้โหเขมรถึงกับตาค้างเลยนะครับพอล่าสุดอุตส่าห์เอากุนขแมร์ไปต่อยที่ญี่ปุ่นเพื่อจะโปรโมทแต่สุดท้ายต่อยได้เพียงแค่ยกที่สามกรรมการก็สั่งหยุดการแข่งขันซะอย่างนั้นเนื่องจากว่าหมดสภาพและไม่สามารถที่จะชกต่อไปได้แล้วอะไรกันครับเนี่ยก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางของเราคนดีคนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้างหนึ่งใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอนหนึ่งใบแถมหมอนข้างกันไปเลย
ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเสงแซ่กันเป็นอย่างมาก แต่ว่าต้องขอย้อนกลับไปในวันที่สามสิบธันวาคมหรือว่าเมื่อวันที่ผ่านมานิดหนึ่งนะครับคือมันมีรายการมวยเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นการเจอกันระหว่างไอ้เจ้าฮิไตไซมุแม่ดีนะไม่ใช่อีไต เจ้าบ้านนะครับเจอกันกับไอ้เจ้าพิษสมบัติซึ่งไอ้เจ้าพิษสมบัติเนี่ยก็คือนักมวยตัวแทนจากกุนขแมร์ import มาชกที่ญี่ปุ่นนั่นเองไอ้เจ้าพิษสมบัติเนี่ยเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับคนเขมรเขาเคยเคลมเอาไว้ว่า ถ้าได้ขึ้นชกกับรถถังของประเทศไทยเนี่ยไอ้เจ้าพิษสมบัตินี้จะเอาชนะรถถังได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอะไรจะมั่นใจขนาดนั้น เพียงแต่แมตช์กับรถถังเนี่ยคงไม่มีวันเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากอย่างที่รู้กันประเทศไทยนั้นไม่ต้องการที่จะขึ้นชกกับนักมวยกุนขแมร์อะไรใดๆทั้งสิ้นทำให้ในตอนนี้นักมวยกุนขแมร์เลยพยายามเต็มที่ที่จะโปรโมทกุนขแมร์ของพวกเขาช่วงนี้ก็เลยมีการพานักมวยของตัวเองเนี่ยไปชกในต่างประเทศหลายต่อหลายประเทศ แต่หลายครั้งหลายคราเนี่ยก็จะแพ้กลับมาแบบหมดสภาพเลยนะครับบางคนก็หักบ้างบางคนก็หลับบ้าง ก็ตามสไตล์นักมวยกุนขแมร์ฉายานักมวยกระดูกยุงนั่นแหละซึ่งก่อนที่จะมีแมตช์เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นจริงๆคู่นี้ระหว่างฮิไดไทมุแล้วก็พิษสมบัติเนี่ยเคยชกกันแล้วที่กัมพูชามาหนึ่งครั้งประมาณสักสิบกว่าวันก่อนหน้านี้นะครับแต่นะก็จำวันเป๊ะๆไม่ได้ เพียงแต่ในแมตช์นั้นเนี่ยเป็นทางให้เจ้าพิษสมบัติที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับซึ่งมันก็เลยทำให้คนคอมเมนต์ค่อนข้างมั่นใจว่าพิษสมบัติจะสามารถคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในพื้นแผ่นดินของญี่ปุ่นแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ แถมภาพที่ออกมาเนี่ยคือแย่กว่าที่คิดไว้มากเพราะว่าโดนยำสะเละเป็นขี้เลยนะคือในช่วงยกที่สามเนี่ยต้องบอกว่านักมวยญี่ปุ่นยังคงสภาพความฟิตได้ดีเหมือนเดิมแต่เจ้าพิษสมบัติเนี่ยดูเหมือนกับหมดแรงไปดื้อๆแล้วก็ไม่มีความฟิตอะไรเลยนะครับโดนต่อยเข้าหน้าไปเต็มๆหลายต่อหลายครั้งแล้วก็มีอยู่หลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับที่ต่อยเข้าหน้าทีเนี่ยหลับกาอากาศแต่ก็ยังพยุงตัวขึ้นมาได้แต่ในช่วงยกที่สามเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มไม่มีสติคือต่อยไปต่อยมาเนี่ยเหมือนกับคนไม่มีวิญญาณเลยนะมีแต่ร่างกายที่พยายามพยุงตัวเองขึ้นมายืนแต่ก็ไม่ค่อยจะไหวขาเขินเนี่ยสั่นไปหมดสุดท้ายกรรมการก็ทนดูสภาพไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่คือไม่มีทรงของการเป็นนักมวยเลยก็ว่าได้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เจ้าพิษสมบัติเหมือนกันนะสุดท้ายกรรมการก็เลยสั่งยุติการแข่งขันแล้วก็ตัดสินให้ฮิไตไซมุเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ซึ่งการตัดสินแบบนี้เนี่ยนะก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าชนะน็อกได้หรือเปล่าเพราะมีสื่อไทยหลายต่อหลายสื่อลงว่าชนะน็อกนะครับนะก็ไม่ได้อยู่ในวงการมวยก็เลยไม่แน่ใจตามความเข้าใจของนาเนี่ยชนะน็อกมันน่าจะหมายถึงคือต่อยแล้วก็ลงไปกองกับพื้นแต่ก็ไม่สามารถพยุงตัวขึ้นมาได้แต่ไอ้เจ้าพิษสมบัติเนี่ยคือพยุงตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ถูกกรรมการปรับแพ้ไปอันนี้คือเขายังคงเรียกว่าชนะน็อกได้อยู่หรือเปล่าใครที่มีความรู้มากกว่านะก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันละกันอย่างไรก็ตามนะครับทันทีที่ผลการแข่งขันมันออกมาเป็นแบบนี้คนเขมรก็ออกมาดิ้นกันพล่านแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมาก และหลักๆพวกเขาก็จะเซ็งแซ่กันไปตามๆกันเนื่องจากอย่างที่บอกพวกเขามั่นใจมากๆว่าพิษสมบัติจะเอาชนะนักมวยของญี่ปุ่นได้ ในพื้นแผ่นดินของญี่ปุ่นและจะได้เป็นการโปรโมทกุนขแมร์ไปในตัวด้วยเลยว่าเป็นนักมวยที่มีความน่าเกรงขามมากเพียงใด เพราะอย่าลืมนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีนักมวยไทยเดินทางมาชกอยู่เป็นประจำและคนญี่ปุ่นก็ชื่นชอบนักมวยไทยมากๆพวกเขาก็เลยอยากจะเดินตามรอยของมวยไทยนั่นเอง เพียงแต่อย่างที่บอกก็โดนยำสะเละไม่เป็นท่าเออลืมบอกไปนะครับนักมวยญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยชกกับนักมวยกุนขแมร์มาแล้วอีกคนหนึ่งนะชื่อว่าไอ้เจ้าโชติสเลวันทองโอ้โหนามสกุลสเลวันทองนี่อยู่ค่ายของไอ้เจ้าจเลจันทรชัวร์ๆเลยใช่ไหมเนี่ยคือในเกมนั้นเนี่ยนักมวยญี่ปุ่นคนนี้สามารถเอาชนะไอ้เจ้าโชติสเลวันทองมาได้ตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับแล้วก็ชนะน็อกด้วยนะเออหืออะไรจะกระดูกยุงขนาดนั้นทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่านักมวยกุนขแมร์ของพวกเขาเดินทางมาแพ้ที่ญี่ปุ่นพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่านักมวยญี่ปุ่นชกไม่สมศักดิ์ศรีมีแต่ถอยกับถอยถ้าแลกกันหมัดต่อหมัดไม่มีทางที่พิษสมบัติจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันไม่แปลกเลยที่พิษสมบัติจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อย่าลืมนะว่าการแข่งขันแบบนี้มันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น นั่นหมายความว่าเขาน่าจะเพลียตั้งแต่การเดินทางแล้ว และด้วยอาหารการกินที่เขาไม่ชินสุดท้ายแล้วเขาก็เลยดูเหมือนนักมวยที่ไม่ค่อยจะมีแรงอย่างที่เห็น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสู้ต่อไปพิษสมบัติเชื่อว่าอนาคตเราจะเป็นฝ่ายชนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกคนกีฬามันก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องชนะเสมอไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านักมวยจากญี่ปุ่นเขาจับทางพิษสมบัติได้ตั้งแต่ที่เดินทางมาชกที่กัมพูชา พิษสมบัติไม่เปลี่ยนแปลงการชกเลยแม้แต่นิดทำให้ถูกจับทางได้โดยง่ายและหลอกให้ใช้แรงจนหมดแรง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าด้วยการที่เขาเป็นเจ้าบ้านเขามีความพร้อมมากกว่าเห็นเห็นการฝึกฝนอาหารการกินการเป็นเจ้าบ้าน และเขาเลือกที่จะใช้จังหวะในการจู่โจมไม่เหมือนพิษสมบัติที่พยายามจะบวกฝ่ายเดียวซึ่งถึงแม้ผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นแบบนี้แต่ยังไงซะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวของการพัฒนาในวงการกุนขแมร์ของเราครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเราจะต้องทำให้มันดีกว่าเดิมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ถือว่าบ้านใครบ้านมันเขาเดินทางมาชกที่กัมพูชาเขาแพ้เราเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นเขาเป็นฝ่ายชนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงอย่างที่คนมวยได้เคยกล่าวไว้ความแข็งแกร่งของนักมวยไม่สามารถที่จะเอาชนะนักมวยที่มีไหวพริบดีและใช้สมองในการขึ้นชกเกมการแข่งขันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะนักมวยญี่ปุ่นเขารู้สไตล์การชกของพิษสมบัติเขาพยายามหาจังหวะเข้าชกแล้วถอยเพื่อที่จะเก็บแรงเอาไว้แต่พิษสมบัติพยายามที่จะเดินหน้าแล้วเข้าบวกซึ่งสุดท้ายก็ทำให้เขานั้นหมดแรงไปเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูก็รู้ว่าพิษสมบัตินั้นไม่มีความฟิตเลยในหลังจากที่ทางมีการเดินทางไปชกในต่างประเทศควรที่จะเว้นการชกให้มันนานกว่านี้แบบนี้มันบ่อยเกินไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักมวยของเราควรจะใช้สมองหรือว่า ไอ คิว มากกว่านี้อุตส่าห์มีโอกาสเดินทางไปชกในต่างประเทศแล้วก็เป็นแมตช์ที่สองที่เจอกันทำไมถึงยังคงใช้วิธีเดิมในการขึ้นชกไม่มีการทำการบ้านอะไรบ้างเลยเหรอดูนักมวยญี่ปุ่นสิเขาขึ้นชกมาด้วยความมั่นใจนั่นหมายความว่าเขาคงจะทำการบ้านมาตั้งแต่แมตช์แรกมาอย่างเต็มที่และรู้วิธีที่จะเอาชนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเกมสำคัญแบบนี้จริงๆน่าจะให้นักกีฬาเนี่ยพักผ่อนให้มันเพียงพอไม่ใช่ไปชกในแบบสภาพไม่ฟิตแบบนี้ถ้าอยากใช้ศิลปะการต่อสู้ของเขมรมันเจริญเติบโตปัญหานี้เราจะต้องแก้ไขให้ได้อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคนเขมรก็ค่อนข้างจะเซ็งแซ่กับผลการแข่งขันที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งก็คิดคล้ายๆกันนะคือเจ้าพิษสมบัติเนี่ยดูไม่ค่อยฟิตแล้วก็ไม่ค่อยพร้อมในการขึ้นชกแมตช์นี้นะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมการแข่งขันแบบนี้มีใครได้ดูกันหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์หน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอทิ้งท้ายกันนิดนึงกันแล้วกันนะในวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับใครที่ผ่านปีนี้มาอย่างทุลักทุเลเนี่ยยังไงปีหน้าก็ขอให้เป็นปีของทุกๆคนขอให้ทุกคนประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้าคิดหวังอะไรก็ขอให้สมดังปรารถนาส่วนใครที่ปีนี้มันดีอยู่แล้วปีหน้าก็ขอให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่านี้อีกสัก สิบ ยี่สิบ เท่ากันไปเลย ด้วยความปรารถนาดีจากน้าหงอกคนนี้คนเดิมและอยากจะบอกทุกๆคนว่านะรักทุกคนนะจ๊ะและขอบคุณมากๆที่คอยติดตามและให้การสนับสนุนช่องของน้าหงอกมาจนถึงเกือบจะ สองแสน subscribe กันแล้วเนี่ย โอ้ my god